น้องจูนนั่งที่ก่อนนะคะ โอเค อ่ะไหนดูโชว์ผลงานหน่อยสิลูก สวยค่ะ นี่น้องวันใหม่นะคะ มาเรียนวันแรกค่ะ ทำงานเก่งนะคะเนี่ย อ่านันทนชพรไหนเขาดูหน่อยสิลูกสวยไหมคะ โอเค เยาวารินค่ะ ใช้ก้นนั่งนะคะลูก
ต่อไปหนูจะทำไฟแล้วเกิด
ไหนของน้องจูนคะ น้องจูนวาดเยอะๆเลยนะคะ ไหนดูสิลูกจูน
แบบนี้วาดเหมือนแบบนี้วาดอย่างนี้เลยแล้วก็มีพื้นส้มแล้วก็มีพื้น
<laughs> อ่าวันเพนสวยไหมคะ หนูขาลงนั่งให้เรียบร้อยลูก วันเพนนั่งเรียบร้อยนะคะ เจ็บขา อ๋อโอเคเอาขาลงได้ไหมเอากัดสมาธิได้ไหมคะ ไหนขัดสมาธิสิลูก อ่าได้เห็นไหมคะ แล้วก็รัชสิตาขอดูหน่อยสิลูก อืม ก้านพลูเนี่ยเห็นไหมปุ้ย
ปอมาถ่ายหนูใกล้ๆ
ครูจะพูดยังไงดีคะเนี่ย
หนูใกล้ๆหน่อยสิ
อืมครูอ้อมไม่เรียกซ้ำแล้วนะคะ รู้ไหมคะ
ว่ามาถ่ายหนูใกล้ๆได้แล้ว ว่ามันไปส่งงานบนโต๊ะ